สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ บ่าวหน่องมีความฝันมาเว้าสู่ฟังครับผมความฝันแม่วาดครับ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ แม่วาดคนฝันแม่นอีกคนหนึ่งครับผม งวดที่แล้วถือซีซีครับ ถ้าบ่าวหน่องจำบ่ผิดเพิ่นถือซีซี งวดงวดวันที่สิบหก สิบหกตุลาบ่ แม่นบ่เลขมันออกซีซีแม่เพิ่นก็ได้รับโชคครับ งวดวังหันเพิ่นก็ถืออีกครับซีซี งวดวันที่สามสิบธันวาที่ผ่านมาก็ถืออีกซีซีครับ คนอีหยังที่ถือเลขดูแต่ เพิ่นก็แม่วาดเป็นคนที่ถือเลขบ่อยอีหลีครับเป็นคนที่ถือ เลขบ่อยที่สุด แล้วก็มีโชคแฮง บ่ว่าสิเป็นเรื่องอีหยังเพิ่นก็ ประสบความสำเร็จนะยอมรับเพิ่นคือกันงวดนี้ครับ เพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟัง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับการไปหาตัวเลขการไปหาความฝัน มานั่งเว้านี่ มันก็เมื่อยอยู่เลยครับแต่ว่าบ่าวหน่องมีกำลังใจดีครับ กำลังใจดีก็คือ ท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ทุกๆคน ที่เขามารับชมรับฟัง อยากเอามาเอาโชคอยากมาเอา ตัวเลข บ่าวหน่องก็ดีใจครับถ้าบ่าวหน่องบ่มี เอฟ ซี บ่มีท่านผู้ชมบ่าวหน่องก็คงจะบ่มาฮอดมื้อนี้ครับ จังได๋ก็ งวดนี้เอามารับโชคไปกับแม่วาดอีกคือเก่าครับผมแม่วาดเพิ่นฝันเพิ่นว่าฝันดีแฮงเลยบ่าวหน่องเอ้ย บ่ ตัวเดียวเม็ดเดียวเลยเพิ่นว่าได้มาในความฝัน เพิ่นฝันเห็นปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ เพิ่นเห็นเพิ่นฝันเห็นปู่ท้าวเวสสุวรรณ เพิ่นว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณมาบอกเลข เหยียบเลขไว้เลยว่าซั่น ปู่ท้าวเวสเหยียบเลขให้เลยตัวเดียวเม็ดเดียวจังๆว่าซั่น แม่เห็นแม่ยังขนลุกเลยว่าซั่น แม่ก็บ่เคยฝันเห็นปู่ท้าวเวสจักเทื่อว่าซั่น เห็นแต่เขาเว้ากันว่าฝันเห็นปู่ท้าวเวสฝันเห็นปู่ท้าวเวสบ่เคยบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อมาบัดนี้ฝันเห็นเองบัดนี้ เชื่อเลยเพิ่นว่า นี่แหละครับเรื่องแบบนี้มัน มันบอกกันบ่ได้ว่า สิเป็นแบบใด คันผู้ใดบ่ได้ฝันเองถ้าผู้ใดบ่ได้สัมผัสเอง จะบ่รู้เลย บ่าวหน่องก็เชื่อครับ บ่าวหน่องก็เชื่อคือกันว่าเรื่องแบบนี้ มันมีจริงและหลายคนก็เคยสัมผัสนำ ในคืนนั้น ที่แม่เพิ่นฝันน่ะเพิ่นว่าเพิ่นไป ไปวัดอิหยังสักอย่างนี่ล่ะเพิ่นว่า เหมือนกับว่ามีปู่ท้าวเวสอยู่ในวัด แม่ก็ไปไหว้ปู่ แม่ได้ยินแต่เสียงคนกระทืบเท้า แม่ได้ยินเสียงคนกระทืบเท้าตุ้ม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  แม่ก็มองหาผู้ใดมากระทืบเท้าอยู่นี่พอบัดเลี้ยวไปเบิ่งปู่ท้าวเวสแล้วกระทืบเท้าอีกเทื่อนึงตุ้มแล้วมันก็มีกระดาษใบหนึ่งติดอยู่ในพื้นหม่องที่ปู่เพิ่นเหยียบ แม่ก็เลยไปจับมาเบิ่งเห็นตัวเลขขึ้นชัดแฮงแล้วก็เหมือนกับมีเหมือนกับมีไผมาเขียนไว้เลยว่าซั่นแดงจึ่งครึ่งเลยว่าซั่นเอาปากกาแดงเขียน ปู่เพิ่นกระทืบอันไอ้ขากระทืบขาให้แม่เพิ่นรับรู้เพิ่นว่าเพิ่นว่าป๊าดปู่ท้าวเวสบอกเลขเพิ่นว่าเหยียบเลขไว้เลยว่าซั่นกระทืบตีนไว้เลยว่าซั่นเราก็เลยหยิบมาเบิ่งเราจนได้บัดนี้เราเราเราเห็นเลขแล้วเราก็เลยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเขียนเขียนเลขย้านมันลืมเพิ่นว่าเพิ่นลุกขึ้นมาเขียนเลขเพิ่นย้านมันลืมเลขที่เพิ่นเห็นในกระดาษที่ปู่ท้าวเวสเพิ่นเหยียบไว้ตัวเดียวเม็ดเดียวครับแปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าครับแปดเจ็ดห้าตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวแปดเจ็ดห้าอย่าลืมแตกสองตัวออกเด้อครับอย่าลืมแตกสองตัวออกเด้อแล้วก็แต่ว่าบ่าวหน่องได้เลขกับแม่มาอีกตัวหนึ่งก็คือเลขตัวนี้แม่เราแม่เรามักของเราแม่เรามักของเราเราก็ซื้อของเรานะครับห้าหกเจ็ดครับผมห้าหกเจ็ดอันนี้คือเลขแม่วาดห้าหกเจ็ดแต่ว่าเลขฝันแปดเจ็ดห้าครับอ่ะลองพิจารณากันครับเด้องวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดครับผมฟังไว้เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะเอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆลองมือนะครับเด้อเลขแม่วาดครับผู้ใดมักก็ซื้อผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ครับแต่ว่าอย่าลืมแตกสองโตออกนำอย่าลืมแตกสองโตออกนำมันอาจจะบ่มาสามโตก็ได้มันอาจจะบ่มาสามโตแต่ว่ามันอาจจะมาสองโตบนหรือสองตัวล่างแต่ว่าแปดหามันก็ออกมันก็ออกแล้วก็บ่แน่ครับอาจจะมาหาแปดหาเจ็ดเจ็ดแปดอีกก็ได้อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับแล้วก็เลขแม่ห้าหกเจ็ด อย่าประมาทครับอย่าถิ่มครับลองซื้อติดไว้เบิ่งเด้อ งวดนี้ เฮามารับโชคไปนำกันกับแม่วาดครับ แม่วาดเพิ่นก็ ถือว่าเป็นคนที่ มีโชค มีดวงในเรื่อง แบบนี้ คือกันครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเลขแม่วาดครับ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนา หลายคนก็ถามมาอยู่ว่าบ่าวหน่องคือบ่ฝันบ่าวหน่องคือบ่บอกฝันเจ้าของแน่ บ่าวหน่องก็เลยว่า ฝันอยู่ แต่บ่ฮู้ว่า มันสิเป็นตัวเลขตัวใด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเว้าสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะจังใดก็คอยติดตาม ฝันมาสองคืนสองคืนติด สองคืนติดล่ะ บ่าวหน่องตอนแรกบ่าวหน่องก็สิบ่ทันได้เว้าดอกแต่ว่าบ่าวหน่องว่า ขอเบิ่งก่อนอีกจักคืนสองคืนก่อน ว่ามันสิฝันจังซี่อีกบ่นะ แต่ก็รอ ยังบ่ฝันครับ ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวบ่าวหน่องสิ เว้าความฝันเจ้าของ แล้วก็ ลองมาแปลลองมาพิจารณาเบิ่ง ว่าตัวเลขมันสิเป็นตัวใดหรือสิฝันดีแต่ว่า ตัวเลขบ่ทันเห็นหรือว่าจังใดก็เดี๋ยวจังมา รับชมรับฟังกันนะครับเนาะงวดนี้เลขแม่วาด ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อจดครับจดแล้วก็ เอามาเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆและตอนนี้ก็รอแม่สี รอแม่สีอยู่ว่าเพิ่นสิฝันบ่ หรือว่าจังใดเดี๋ยวคอยติดตามหลายคนอยู่ครับแม่นุช แม่นง หลายคนให้ฝันมาแต่ว่าบ่าวหน่องยังบ่ทันได้เอามาเว้ายังบ่ทันได้เอามา อัน ให้เบิ่ง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิคอยทยอยทยอยบอกความฝันแต่ละคนแล้วก็บ่าวหน่องก็สิไปจุดธูปคือเก่าครับขอถูกขอโชคแม่ฮันนี่ เอไข่ แล้วก็เลขหลวงปู่สวง แล้วบ่าวหน่องก็จะ พยายาม หาตัวเลขมาฝากทุกคนจังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือเฮ็ดอีหยังก็ให้ประสบความสำเร็จเฮ็ดอีหยังก็ให้ บ่มีอุปสรรคในการ ทำทุกๆอย่าง ให้ท่านให้ทางที่เฮ็ดราบรื่น ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีมีโชคไปกับแม่วาดเพิ่นงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดครับ ส่ง ส่งถ่ายปีเก่าไปแล้วได้โชคซีซีเฮามาได้โชคต้อนรับปีใหม่กันอีกเทื่อนึงก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ